โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณ 4 นิ้วได้นะ 4 นิ้ว นะครับ 3 เมตร นะครับดู นี่นะ <laughs> ไม่ธรรมดาครับโอ้สุดยอดมาก นี่ โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะ ให้ดูการ สับฟากไม้ไผ่นะครับผม ก็ การสับฟากมันก็มีหลายแบบนะ พอดีเดินขึ้นมาเหนื่อยครับเดินขึ้นเขามาครับอันนี้คือจะเป็นฟากจากไผ่ซางหม่นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวนะครับผมก็จะ ลองเปิด ลำนี้ดูนะครับที่สับเสร็จแล้วนะ ว่ามันจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูแล้วก็ ขนาดลำที่โคนตรงนี้ที่ผมจับตรงนี้คือประมาณ4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ คนที่สับฟากนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า คือฟากคือไผ่เนี่ยที่เราตัดมา ถ้าเราไม่ได้สับเลยเนี่ยมันจะเหนียว นะครับเราทิ้งไว้หลายวันมันจะเหนียวแล้วก็ทำให้เราสับยากนะครับ อันนี้คือน้องเขาสับไว้ หลายท่อนแล้วนะ โอ้ 1 2 3 4 5 6 6 ท่อนนะครับ โอ้สุดยอดมากอันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูอันนี้อีกอันนึงนะ อันนี้เป็นไผ่ เปาะนะครับตระกูลเปาะนะ ตัวนี้จะเป็นเปาะแม่ตะวอนะครับลำใหญ่ ลำนี้ก็น่าจะประมาณ5 นิ้ว นะครับ5 นิ้วได้ละ สวยมากนะตรงด้วยแล้วสับฟากก็สวยนะครับ ผมอาจจะหาลองสับฟากสักแผ่นนะ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ไปดูกันเลย โอ้ ช่วงนี้ทางเหนือก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ใน สวนไผ่ แปลงหนึ่งนะครับแล้วก็ปลูกแทรกกับต้นไม้นะครับไม้สักอะไรพวกนี้นะ โอ้เยอะมากนะครับ <coughs> นี่ฮะไปดู เดี๋ยวไปดูเพื่อนผม คนหนึ่งนะกำลังสับอยู่ นี่ก็สุดยอดคนหนึ่งนะสับฟากนี้นะ วันหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า20 แผ่น นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่ดูไอ้ตัวเล็กดู Good boy good boy สังเกตดูนะครับฟาก การสับฟากจริงๆก็ ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ที่นี่เราจะสับ ที่ป้องก่อนนะครับข้อนี้ยังไม่สับนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะแตก เยอะครับ ไว้แป๊บเดียวนะ เห็นต้นไม้ไหมครับ วันนี้ก็ไม้ ที่ตัดไว้นะ โอ้สุดยอดมาก <coughs> เข้าเลยนะครับ โอ้สุดยอดมาก <laughs> สับฟากสุดยอดมากนะ นี่ฮะ เราก็จะทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยเปิดนะ ตรงนั้นก็มีนะ มีน้องหมาด้วย ฝ่ามือผมนะดูมือผมก็ไม่ได้ใหญ่นะครับดูเล็กๆเนี่ย นิดเดียวนะ สวย เฮ้ยมา ท้องปะเนี่ย ท้องปะเนี่ยเราฮะท้องปะ ฮะ ท้องเปล่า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  มีความแข็งแรง <coughs> เห็นไหม น้องหมามาเล่นด้วย น้องหมามาเล่นด้วยนะครับ เป็นมิตรนะเป็นมิตร สุดยอดมาก ถ้าเพื่อนๆดูนะ เห็นสังเกตดูนะว่า ต้นไผ่ที่มันอยู่ในร่อง ในช่องไม้เนี่ยมันจะวิ่งหาแสงแล้วมันจะตรงสวยนะ ผมว่านี่ก็ประมาณ20กว่าเมตรได้นะครับยาวมากเลยนะ ยาวจริงๆนะครับ ดู ไอ้ตัวเล็กทำต่อนะ จริงๆอยากเห็น ตอนแบกออกมาสักท่อนนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โหไม่ธรรมดายืนสับด้วยตัวเล็ก ไม่ธรรมดาเลย นี่ครับสับข้อนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือวิธีที่เราแกะผ่าออกนะครับผม ก็หลายคน ยังไม่เคยเห็นนะครับ คนที่สับฟากเป็นก็เยอะนะ ที่เก่งๆก็มีนะครับแต่ผมเชื่อว่า คลิปที่ผมถ่ายนี่ก็คือ คุณภาพอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย แบบมา ไม่ธรรมดา นี่คือเทคนิคของ น้องครับของน้องคนนี้นะ นี่ แล้วตีข้อมันออกนะ โอ้สุดยอดเลย ตีแบบนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวต้องหาที่วางนะครับผม หาที่วางให้มันนะว่าแบบเราต้องเอาข้อมันออกนะ วางนี่เลย จึ๊บ นี่นะครับก็คือเราข้อออก นะครับข้อที่ผมเอาออกที่น้อง กำลังทำอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นวิธีที่แบบ สำหรับผมนะการเอาไปใช้งานเนี่ยง่ายแล้วเพราะว่า มันออกค่อนข้างดีนะบางที่นี่แบบโอ้โห มันแย่กว่านี้มัน คือการเอาข้อออกนี่สำคัญเวลาเราใช้งานบางงานนะครับเราก็ต้องใช้การใส่ข้อเพื่องานเราออกมาสวยนะครับ บางงานก็ไม่จำเป็น ก็คืออันนี้อย่างอันเนี้ยการเอาออกเนี่ยค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับส่วนเราไปทำหลังคาไปทำฝ้าพวกนี้โอ้โห สบายเราเลยนะครับ ดู นะสบายนะเนี่ยทีเดียวจบ ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวดูอีกทีตอนจบนะครับ โอเคครับก็ที่อันนี้ก็คือ แบบ ที่ผมให้เห็นให้ดูวันนี้ ก็เป็นหลายคลิปมันน่าจะเป็นคลิปที่3ที่4ของการสับฟากแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่ศึกษาไผ่ใหม่ๆที่แบบ เห็นการเอาไปใช้งานในเมืองในก่อสร้างมากมายที่เราเห็นอยู่มูลค่าหลายหลายล้านบาท นะครับ ที่มาที่ไปของการสับฟากก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับที่ผมไม่เห็นนี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งของเราที่ซึ่งเราอยู่กับไผ่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแบบ เราจะเห็นว่าไผ่ของเราเนี่ยการสับฟากของเราแบบไม่ธรรมดาแล้วก็ มีความสวยงาม คงทนนะครับซึ่งเราตัดขนาดสั้นๆก็ไม่หลุด นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเดี๋ยวให้ดูการเอาข้อนะครับเอาข้อออกนะครับ เวลามันเจอแดดปุ๊บสีเหลืองสวยนะเรียบร้อยเลย นะครับผม มีการเก็บงานรอบๆเลยนะครับ นี่ แผ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ30เซน นะครับ32 31 32ประมาณนี้ดูด้วยตานะ ยังไม่ได้เช็คดูนะครับ ยอดมากนะ ก็คือพอที่เราแบะออกมาแล้วนะครับเราก็ต้อง สับจากข้างใน ไอ้ที่มันไม่ค่อยแตกดีนะครับเราก็ช่วยมันนะครับแล้วสุดท้ายก็ เลาะข้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีตัวเลาะข้อนะที่เป็นเสียม หัวแหลมๆใหญ่ๆนะครับมันก็อันนั้นก็ดีนะ ครับอันนี้ถือว่า ฟากจากไผ่ซางหม่นนะครับสวยเลย สวยมากนะครับ ครับอย่างผมนะเวลาผมมุงฝ้า หรือมุงหลังคาจากไม้ไผ่2ชั้นเนี่ย ถ้าผมเจอไม้ไผ่ที่วัตถุดิบที่แบบมาแล้วข้อแบบ ออกไม่ดีเนี่ยโอ้โฮเรารู้สึกว่างานเราช้านะครับเราจะต้องเสียเวลาในการไสข้อให้มันเรียบ นะครับถ้าเกิดข้อมันเรียบเวลาเรามุงหลังคาเนี่ยมันจะดูสวยกว่า นะครับมุงหลังคาจากฟากนะครับ แล้วก็ พอเวลาเราแช่น้ำยาแล้วมันก็จะอยู่ได้นาน นะครับก็หลายปีเลยนะครับถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลย นะครับอันนี้ก็ความกว้าง ประมาณ32เซน นะครับไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ เสื้อเป็นรู ครับ ก็คือพอเราสับที่ป้อง เสร็จแล้วเราก็ มาสับที่ข้อนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน เกือบสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะ แบะมันออกมานะครับอันนี้ก็ดีถือว่าดีสวยนะครับไม่แตกนะ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับผม จะจบแล้ว นี่ finish เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้คือฟากที่เสร็จแล้วนะครับผม อย่างว่า ใหญ่มากนะคุณภาพดี โอเคนะเพื่อนๆครับก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ฟากความยาวที่3เมตรนะครับผม3เมตรก็สูงนะเนี่ย สูงนะ3เมตรเลยนะผมก็ ฟากจากไผ่ซางหม่นนะผมก็ให้ดูกันนะครับอีกหนึ่ง EP เกี่ยวกับฟากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย